โอ๊ะเกือบไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ระวังนะ เจ้าเครื่องจักรนั้นอ่ะ มันไม่เสถียรแล้ว เราต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะล้มลงมา เราใช้เครื่องมือเทคโนโลยีที่นี่ไม่ได้ผล มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจเกี่ยวกับเครื่องจักรนี้
พี่ครับ ผมรู้แล้ว เราต้องหาวิธีควบคุมมันจากจุดศูนย์กลาง ระบบควบคุมอาจจะถูกซ่อนไว้ในตัวเครื่องจักรนั่นเอง
Yes เราทำได้แล้ว เจ้าเครื่องจักรนี้มันไม่ล้มลงมาแล้ว ขอบคุณมากนะที่ช่วยพี่ไว้
ไม่เป็นไรครับ ผมชื่อปลาร้าครับ
พี่ชื่อกาปิ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ดูเหมือนว่าเราสองคนอะจะเข้ากันได้ดีนะ พี่กำลังเบื่อเบื่ออยากหาประสบการณ์ใหม่อยู่พอดี เรามาออกเดินทางไปด้วยกันไหม
ฟังดูดีมากครับพี่กะปิ ผมก็ชอบการสำรวจเหมือนกัน แล้วผมก็กำลังมองหาการผจญภัยใหม่ๆอยู่ด้วยครับ พี่กะปิวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนดีครับ
พี่คิดว่าเราอ่ะควรเริ่มจากฟาร์มอัจฉริยะที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองนี้ ฟาร์มนี้ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการจัดการ มันน่าจะมีอะไรให้เราเรียนรู้มากมาย
ฟังดูน่าสนุกมากเลยครับ แล้วเราจะเดินทางไปยังไงครับ
การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแบบนี้สะดวกจริงๆเลยนะปลาร้า มันไม่ต้องมีคนขับ เพราะ เอ ไอ จะทำงานให้ทั้งหมด
จริงด้วยพี่กะปิ เทคโนโลยีนี้ทำให้การเดินทางของเราปลอดภัยและรวดเร็วขึ้นมาก ฟาร์มนี้ดูเงียบๆแปลกๆนะครับพี่กะปิ
ใช่แล้วปลาร้าดูเหมือนว่า เอ ไอ ที่ใช้ในการจัดการฟาร์มนี้อาจจะมีปัญหา เราต้องหาสาเหตุและแก้ไขมัน
พี่กะปิดูนั่นสิ นั่นคืออะไรอ่ะ
นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราแก้ปัญหานี้ได้ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราควรกลับไปวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนดีกว่า
พี่กะปิ สัญลักษณ์นี้มันดูไม่เหมือนอะไรที่ผมเคยเห็นมาก่อนเลยครับ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ
พี่เองก็ยังไม่แน่ใจ แต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เรายังไม่รู้จัก หรือเป็นข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสไว้ แต่เราต้องหาคำตอบกันให้ได้ เดี๋ยวพี่จะลองถอดรหัสดูนะปาลาระบบนี้ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน เราน่าจะหาอะไรเจอ แปลกจัง ระบบนี้ชี้ให้เราไปสถานที่นี้ แต่ไม่มีบอกอะไรเลยว่ามันคืออะไร
พี่กะปิ หรือว่ามันจะเป็นร้านไอติมลับ ผมชอบกินไอติม
ฮ่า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 ถ้าเป็นร้านไอติมก็คงจะดีนะปาลาแต่พี่คิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น เราน่าจะไปดูเองดีกว่า
พี่กะปิ ที่นี่ดูเงียบจังเลย หรือว่าร้านไอติมปิดแล้ว
ไม่แน่นะปาลาแต่พี่คิดว่าเราคงต้องสำรวจดูกันสักหน่อยแล้ว
พี่กะปิที่นี่ดูน่ากลัวจังเลยครับไม่ใช่ร้านไอติมแน่ๆ
ไม่แน่นะปลาร้าบางทีอาจจะมีไอติมซ่อนอยู่ก็ได้ลองเข้าไปดูกันเถอะ
นี่มันเหมือนห้องทดลองในหนังเลยนะครับ
บางทีที่นี่อาจจะมีเทคโนโลยีสำคัญซ่อนอยู่เราควรหามันให้เจอ
พี่กะปิผมเจออะไรบางอย่างที่น่าสนใจ
นี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญเราต้องลองเปิดดู
พี่กะปิเร็วๆเข้าผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนมา
อีกนิดเดียวทำไมมันเปิดไม่ออกล่ะ เพื่อนๆต้องช่วยผมแล้วแหละช่วยผมถอดรหัสที่อยู่บนหน้าจอนี้ให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
พี่กะปิเราเปิดมันได้จริงๆข้างในมันจะมีอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันมาดูกันเลย
นี่มันอะไรครับพี่กะปิเหมือนอุปกรณ์จากหนังไซไฟเลย
มันน่าจะเป็นเทคโนโลยีลับที่ยังไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ โอ้โหมีข้อความลับอยู่จริงๆเราต้องลองถอดรหัสมัน
แล้วมันจะพาเราไปเจออะไรครับ
อาจจะเป็นความลับสำคัญของเทคโนโลยีนี้ ปาละระบบป้องกันทำงานแล้วเราต้องรีบออกไปจากที่นี่
แล้วเราจะทำยังไงดี
ไปทางนี้เร็วเข้าเราต้องออกไปก่อนที่ระบบจะทำงานเต็มที่
พี่กะปิแล้วเราจะรอดไหม
ต้องรอดสิอย่าหยุดเด็ดขาด
พี่กะปิเราต้องรีบออกจากที่นี่
ใช่แล้วรีบตามพี่มาอย่าหยุด
พี่กะปิประตูทางออกมันล็อกอยู่
เดี๋ยวพี่จะใช้เครื่องมือนี้ดูเผื่อมันจะช่วยเราเปิดประตูได้
เร็วเข้าผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนมา
อีกนิดเดียวเปิดได้แล้ว
พี่กะปิเราจะทำยังไงดี
เราต้องใช้เครื่องมือนี้หลอกล่อพวกเขา
พี่กะปิพวกเรารอดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วแต่พวกเราต้องไปต่ออย่าหยุด
พี่กะปิหุ่นยนต์ไม่ได้ตามเรามาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่โชคดีที่เครื่องนี้ใช้ได้ผล
ทำไมที่นี่ยังดูเหมือนเดิมเลยครับ
เราต้องแก้ที่ต้นตอลองใช้เครื่องมือนี้กับเซ็นเซอร์ตัวนั้น
พี่กะปิมันได้ผลแล้วเซ็นเซอร์กลับมาทำงานแล้วครับ
ฟาร์มอัจฉริยะกำลังจะกลับมาเป็นปกติ
พี่กะปิงั้นตอนนี้ผมขอเก็บผลไม้ในฟาร์มเป็นของรางวัลได้ไหมครับ
แน่ล่ะแต่อย่าเผลอเก็บจนหมดฟาร์มนะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยฟาร์มของผม ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยถ้าไม่มีพวกคุณ
ไม่เป็นไรครับเรายินดีช่วยครับ
ยินดีครับจริงๆแล้วเรากำลังตามหาสิ่งอื่นอยู่ครับ
ผมอยากพาพวกคุณไปดูว่าเราทำอะไรที่นี่บ้าง
ยินดีครับพวกเราสนใจเรื่องเทคโนโลยีในฟาร์มอยู่พอดี
ที่ฟาร์มนี้เราใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อติดตามผลผลิตทั้งหมด ตั้งแต่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว
บล็อกเชนคืออะไรครับ
มันคือระบบที่ทำให้ข้อมูลทุกอย่างถูกบันทึกอย่างโปร่งใสและปลอดภัย ใครก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้
โหมันช่วยให้เรา รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพืชแต่ละต้นเลยเหรอครับ
ใช่เลยปลาร้านี่แหละคือความพิเศษของบล็อกเชนที่ทำให้เราติดตามทุกขั้นตอนได้อย่างแม่นยำ
นี่คือของขวัญตอบแทน รถไฟฟ้าไร้คนขับนี้จะพาพวกคุณไปยังจุดหมายต่อไป
แล้วเราต้องขับเองหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องห่วงปลาร้าให้ เอ ไอ พาพวกเราไปดีกว่า
พี่กะปิระหว่างนั่งว่างๆเรามาทายปริศนากันดีกว่าไหมครับ
เอาสิลองทายมาเลยปลาร้า
พี่กะปิผมขอนอนสักตื่นหนึ่งได้ไหมครับผมรู้สึกเหมือนเดินไปถึงดวงจันทร์เลยวันนี้
<laughs> ปลาร้านอนพักเถอะเดี๋ยวพี่หานมอุ่นๆมาให้
เอาเป็นนมช็อกโกแลตนะครับ พี่กะปิผมว่าโรงแรมนี้เงียบเกินไปไหมครับหรือว่าเราเป็นคนสุดท้ายที่ตื่น
หรือไม่ก็กำลังจะเป็นคนแรกที่ได้เจอเรื่องลับ
อืมขอเป็นเรื่องที่ไม่มีผีได้ไหมครับ
โปรเจกต์ตัดต่อพันธุกรรมที่เราทำอยู่ ถ้าทำสำเร็จจริง ๆ มันจะฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์ได้เลยนะ
ใช่ และไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์นะ แต่สัตว์ในตำนานทั้งหมด เราอยู่ในจุดที่ใกล้สำเร็จมากแล้ว
พี่กะปิเรากำลังเจอกับเรื่องใหญ่จริงๆแล้วสิ
ใช่แล้วปลาร้าเราต้องรู้เรื่องนี้ให้มากกว่านี้
พี่กะปิเมื่อคืนเราฟังอะไรผิดไปหรือเปล่าครับหรือว่าเราจะเจออะไรที่อันตรายมากกว่านี้
พี่ก็ไม่แน่ใจนะปลาร้าแต่พี่รู้ว่าไม่น่าจะเจออะไรที่เล็กๆแล้วล่ะ
อืมแล้วถ้าเจอตัวอะไรใหญ่ๆผมขอหลบอยู่หลังพี่นะครับพี่กะปิผมเจออะไรบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับสัตว์ในตำนานด้วยครับ
ดีมากปลาร้าพี่ว่าข้อมูลนี้อาจจะช่วยเราเข้าใจเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ที่เราได้ยินมา
พี่กะปินี่มันเหมือนสัญลักษณ์ที่เราพบในฟาร์มเลย
ใช่แล้วปลาร้านี่มันเหมือนการผจญภัยในเกมล่าขุมทรัพย์เลยแต่เราไม่ได้ตามหาทองคำแต่เป็น อืม บางอย่างที่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า เออ ผมว่าผมชอบทองคำมากกว่านะครับ พี่กะปิ ข้อความนี้ต้องสื่อถึงสถานที่ที่เราต้องไปแน่ๆเลย
เพื่อนๆช่วยถอดรหัสในหนังสือหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ